สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ 17 มีนาคม 68 ครับ เรื่องของ Geographic Risk นั้นไม่มีอะไรสงครามยูเครนกับรัสเซียคงตกลงได้หยุดพักไป 30 วันก่อน และดูด้วยว่าทรัมป์จะช่วยในการที่รัสเซียจะได้นะครับ สิ่งที่ ปูตินอยากได้มากที่สุดก็คืออะไรครับ เรื่อง SWIFT ก็คือสามารถซื้อขายเปลี่ยนด้วยดอลลาร์ได้ในระยะนี้ แล้วก็ปลดล็อกในการผ่อนปลนขายแก๊ส Nord Stream 2 ที่สร้างเสร็จแล้วแต่ยังไม่มีสามารถซื้อได้ อเมริกาจะไปเข้าไปควบคุมให้ยุโรปได้ก็คือชัดเจนว่าถูกต้องตามกฎหมาย ที่รัสเซียจะขายให้กับยุโรปทั้งแก๊สและน้ำมัน และจีนอินเดียก็จะเป็นผู้สั่งซื้อใหญ่สุดรองลงมาจาก อเมริกาซึ่งอยากจะขายให้มากอยู่แล้วกัน นี่คือภาพรวมมอนิเตอร์ทั้งหมดแหละครับ นี่คือผลประโยชน์ที่อเมริกาได้ในการสงบศึกสัญญาทั้งฮามาสอิสราเอลฮิซบอลเลาะห์อิสราเอลปาเลสไตน์อิสราเอลและจะเข้าไปในฉนวนกาซาจะไปสร้างผลประโยชน์ นี่คือสิ่งที่ทำคิดไว้หมด ขณะเดียวกันทีมตลอด 4 ปีนี้และหลังจากนี้แหละครับ ไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น กลับมาดูให้ดีนะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด และการที่เข้าไปในสกุลทองคำเก็บเข้าไปทุนสำรองเมื่อวันที่ 13 มีนาที่ผ่านมา 65 ล้านตันนั้น แข่งกับจีน เพราะจีนก็ซื้อไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่เกิดสงครามมาแล้วตลอด 3 ปีนี้ จีนเพิ่มมากขึ้นไป ถึงทะลุเกือบ 3,000 ล้านตันเข้าไปแล้วขณะที่อเมริกาว่ามี reserve นั้นอยู่ 8,000 ล้านตันนั้นจริงหรือไม่ยังไม่มีใครรู้นะครับ แต่โดยภาพรวมทั้งหมดสกุลดอลลาร์เป้าหมายนั้นก็คือเสื่อมลงเรื่อยๆ แน่ๆทรัมป์ถึงจะเล่นคริปโตกลับขึ้นมา จะเอาคริปโตเคอเรนซีมาเป็นทุนสำรองแทนกับสกุลดอลลาร์ก็ทำให้ทุกคนตื่นทั้งหมด แต่จริงๆแล้วจีนเนี่ย พุ่งใน digital currency มาตลอดแล้วครับ เหมือนกับหวังยี่ที่ผมได้ฟังเขาพูดได้ดีมากนะครับ ในเรื่องของคริปโต digital currency นั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว อเมริกาต้องใช้ และจีนเป็นผู้ผลิตเครื่องจักรต่างๆ ที่ยึดอยู่ในอเมริกาตั้ง 2-3 หมื่นเครื่องนะครับ ทำได้ปลดปล่อยล็อกออกมาแล้วครับ เพื่อผลิตคริปโตนั่นเป็นเครื่องวัตถุของจีนทั้งนั้นนะครับ เห็นชัดเจนนะครับ กินใกล้เกลือกินด่างของอเมริกานี่คือชัดเจน ถึงแม้จะสกัดกั้น AI แต่จีนนั้นก็ธุรกิจพุ่งเป้าใน AI เยอะมากมหาศาล ซึ่งสกัดกั้นไม่ได้แล้วครับ ตั้งแต่DeepSeek เกิด ถ้ายังชอบและติดตามผมนะครับ กดไลค์กดแชร์ ให้คำแนะนำผมมานะครับ ผมจะไปเซินเจิ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปและกลับอาทิตย์หน้าเราค่อยมาว่ากันใหม่นะครับ นี่คือเซินเจิ้นดินแดนแห่งกันนวัตกรรมที่เติบโตแกร่งมากครับ จีนทุ่มงบประมาณไม่ต่ำกว่า 30,000 ล้านหยวนนะครับ ก็คือเป็นเงินไทยแล้วไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภายในในเรื่องของ AI Data Chip Center ทั้งหมด นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดนะครับโปรดติดตามให้ดีในเรื่องของ AI จะเติบโตแกร่งและใช้เงินเติบโตตลอด 10 ปีนี้แน่นอน นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดต้องให้เกียรติ ซึ่งกันและกันทั้งจีนกับอเมริกาอย่างที่หวังยี่พูด และมาร่วมกันเพื่อพัฒนา โลกนั้นเติบโตไปด้วยกัน win-win ทุกฝ่าย ไม่ใช่มากีดกันในสิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้นนี่ทุกวันนี้ที่เก็บภาษีแล้วอเมริกาได้อะไร อเมริกาก็ต้องจ่ายแพงมากขึ้นในเรื่องของ consumption consumer ไม่ต่ำกว่า 8 ถึง 12%อยู่ดี ในการเก็บ 25%ในเรื่องเหล็กของอลูมิเนียม แล้วก็ยังจะมีทองแดง แล้วก็มี silver อีกนะครับเงินในอนาคต เพราะอุตสาหกรรมเหล่านี้แหละครับ ที่เป็นภาคผลิต เป็นต้นทุนของอุตสาหกรรมทุกชนิดที่ต้องใช้ 4 ส่วนนี้ที่ทำจะเก็บภาษี นี่คือภาพมอนิเตอร์ ถูกหรือผิดเราไม่มีใครรู้หรอกครับ แต่นี่คือสงครามการค้าอันยิ่งใหญ่เกิดขึ้น 2 เมษายนนี้นะครับ แม้แต่เมืองไทยก็โดนด้วย ฉะนั้นต้องศึกษากันให้ดี ทุกคนจะผ่อนปลนยังไง เพราะอย่าลืมนะครับ จีนส่งเข้าไปขายในอเมริกา 411,000 ล้าน แต่สั่งสินค้าจากอเมริกาแค่ 150,000 ล้าน สิ่งที่หวังยี่พูดไว้ก็คือชัดเจนนะครับ อเมริกาได้อะไร ในครั้งนี้ต้องมาเจรจากันเพื่อให้โลกอยู่ในความสงบสุข และมันมี WTO นะครับที่อเมริกา ยุโรปเป็นคนตั้งทั้งหมด แต่ฉีกสัญญานั้นทิ้งอะไรมันจะเกิดขึ้น และในเรื่องของ climate change solar cell solar farm ที่เติบโตแกร่ง พลังงานทดแทนซึ่งขึ้นมาและจีนก็พัฒนาได้ไกลมาก แม้แต่อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า EV นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด สิ่งที่สู้ไม่ได้ก็ต้องเก็บภาษี แล้วก็หยุดยั้งไปก่อนในตลอดสมัยของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ นี่คือสัญญาณที่เก็บข้อมูลมันคือชัดเจน ฉะนั้นทองคำอาจจะวิ่งไม่หยุดตลอดถึงสิ้นปีนี้ ใครที่อยู่ใน funding ทองคำอยู่แล้ว กองทุนทั้งหลาย ท่านก็ต้องติดตามเอง ช่วงจะ take profit ตรงไหน ก็เป็นสิ่งที่ตัดสินใจกลับมาดู asset allocation ทุกคนไหลบ่าเข้ามาตลาดหุ้นจีน ตลาดหุ้นฮ่องกง เพราะจีนนั้นทุ่มงบประมาณมหาศาล1 trillion หยวนนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ให้แบงก์เอ่ย สร้างขึ้นไปและให้แบงก์ปล่อยสร้าง supply สินเชื่อ 5 แสนล้าน ที่จะปล่อยกู้ต่อไปในหยวนนี้ชัดเจนนะครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมด 4 แบงก์ใหญ่ของจีน พร้อมกับ A ของ Insurance ก็คือผิงอังที่ใหญ่สุด ถ้าใครอยากซื้อก็เก็บให้ดีหุ้นเหล่านี้แหละครับ แต่ซื้อหน่วยกองทุนก็ดีดีที่สุด อย่างน้อยก็ให้ความไม่ต้องติดตาม กลับมาดูให้ดีนะครับ asset allocation หุ้นจีน หุ้นฮ่องกงจะทะยานขึ้น และทำให้ภูมิภาคแถบนี้ทั้งหมด และรวมทั้งประเทศไทยเป็น opportunity แล้วนะครับ กลุ่มสินเชื่อ banking กลุ่มของ insurance แล้วก็กลุ่มแน่นอนเพราะเป็นเรื่องของเทรนด์ดอกเบี้ยจะขาลงเพราะเฟด เงินเฟ้อได้ลดลงมาแล้ว ต่ำกว่า 3 จะทำให้โอกาสเฟดขึ้น ดอกเบี้ยนั้นไม่มีแล้วที่ชนวิตกจะกลายเป็น cut ดอกไม่ต่ำกว่า 3 ครั้งในปีนี้แน่นอน อย่างดีที่สุดก็คือ 4 ครั้งคือ 1%เลือกให้ดีเพราะทรัมป์ต้องการให้ดอกเบี้ยลง กดราคาต้นทุนน้ำมันลง เพราะต้นทุนผลิตจะได้ถูกลง นี่คือสิ่งที่ทีมที่ปรึกษาทำทั้งหมดพยายามทำซึ่งทำจะรวบรวมนักธุรกิจใหญ่ๆ เข้ามาวิเคราะห์ในการขึ้นภาษี ถ้ามันไม่ไหวไม่ดีจริง ก็อาจจะปลดล็อกภายใน 6 เดือนข้างหน้า นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดนะครับ ที่ผมเก็บรวบรวมมาเลือกการลงทุนให้ดีกลับมาดูตลาดหุ้นไทยนะครับ จะมีโอกาส rebound กลับ เพราะการเมืองก็ปล่อยของการเมืองไป เราไม่ต้องไปสนใจมาก เรามาคอยดูว่าฐานการเงินเราและ LTF Fund ที่หมดอายุมีถึง150,000 ล้านที่ระบายออกมา เพราะไม่อยากเก็บเงินแล้วเพราะมีแต่สารวันเตี้ยลง เพราะต้นทุนของ LTF ทั้งหมด 1,400 ถึง 1,600 จุด ตอนนี้เหลือแค่ 1,100 จุดเท่านั้นเอง หายไป 30%เป็นสิ่งที่เขาวิตก และจะเร่งขายแต่รัฐบาลออก LTF ใหม่เข้ามาชดเชย ให้สามารถไปพักอยู่ใน LTF ใหม่ได้ถึง 500,000 ล้านบาทนะครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมด มอนิเตอร์เลยก็คือ 500,000 บาท คุณเคย 300,000 คุณก็ได้อีก 200,000 ก็ซื้อไปทุกๆ ปีได้ 50,000 อีก 4 ปีรวมเป็น 500,000 บาทในการ cut ดอกเบี้ย ก็เป็นจังหวะเลือกการตัดสินใจเอาเองนะครับ ผมไม่ได้สามารถที่จะคอมเมนต์คุณได้ แต่โดยรวม sector เหล่านี้นะครับ จากนี้เป็นต้นไปเกาะกระแสให้ดีนะครับ กลุ่ม banking ชอบแบงก์ใหญ่ซื้อแบงก์ใหญ่ ชอบแบงก์เล็ก กรุงไทย SCB หรือ TTB ก็ซื้อเข้าไป โอกาส jump ของกลุ่ม banking มากกว่าที่จะ ถดถอยลงนะครับ เพราะ ลดดอกเบี้ย กระจายสินเชื่อได้ นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด มีupside ภายในสิ้นปีนี้ไม่ต่ำกว่า 20-30%เพราะ Share Buyback Cover Short Position ของ Hedging Fund เพราะอย่าลืมนะครับ Hedging เข้าในสกุลทองคำละ ยังไงเดี๋ยวก็ต้อง cover short กลับมาในหุ้นใหญ่ๆ ในภูมิภาคแถบนี้ Emerging Market รวมทั้งประเทศไทยที่เขาขายออกมาทุกๆ ปี120,000 ล้านจะต้องซื้อกลับได้แน่นอน เพราะเขาลดพอร์ตลงไปเยอะมากแล้วนะครับ ตลอด 4-5 ปีที่ผ่านมาเหลือต่ำกว่า 23%เท่านั้นเอง ยังไงโดยเคยถือไว้ถึง 35-38% กลับมาดูให้ดีนะครับ Banking กลุ่มของแน่นอน Healthcare คือโรงพยาบาล BH กับ BDMS และกลุ่มของ Data Center Cloud Center เราจะเป็นฐาน base สร้างศักยภาพอนุภาพแถบนี้ทั้งหมด รวมทั้ง Semiconductor Chip AI ทั้งหมดที่จะไหลเข้ามาลงทุนในประเทศไทยได้ประโยชน์ทั้งนั้นก็คืออะไรครับ ก็คือกลุ่ม True กับ Advance แน่นอนเมื่อต้องการ demand เหล่านี้ก็ต้องมีกลุ่มโรงไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมา คือ Gulf GPSC B G เลือกเอาลงทุนเช่นเดียวกันสุดท้ายเลยครับ Semiconductor Chip Supply Chain ที่ไทยฐานเป็นผลิต Data Center Cloud Center ทั้งหมดที่จะ เติบโตแกร่งมากภายในสิ้นปีนี้หรือปีหน้าเป็นต้นไปก็คือ Delta Qualcomm Hana KCE เลือกลงทุนเอาเองนะครับ จากนี้เป็นต้นไป แน่นอนครับ First ครับ Index จะ rebound กลับมาทดสอบได้แน่ 1350 ถึง 1,400 จุด และในครึ่งปีหลังที่เขา overweight ไหลมา Emerging Market โดยเฉพาะจีน lead ทั้งฮ่องกงจะทะยานขึ้นทุกๆวัน 3% 4% ตลอดสิ้นปีนี้ฮ่องกงกับจีนจะจำขึ้นไม่ต่ำกว่า 20% ก็ฉุดให้ไทยและตลาดหุ้นไทย แถบนี้ทั้งหมด Emerging กลับขึ้นมาได้ เราก็จะเป็นจุดทดสอบของ 1,500 จุดได้สิ้นปีนี้ เลือกการลงทุนครับ สวัสดีครับ